ไม่ให้ได้แต่ว่าผมขอเพิ่มเงินได้ไหมล่ะไม่
แต่นี่ก็
จะได้เอาลุงมาได้เอาลุงมาลุงมาลุงว่างลุงว่างลุงว่างอาเธอร์
20 M เลย
เวท
เอาเยอะๆนะแต่ถ้า
ส่วนตัว 20M นะไม่รวมเงินแก๊งกูออกได้ส่วนตัว 20M ไม่รวมเงินแก๊งของกูตั้งหากเลยไม่พวกมึงพร้อมไปกับกูไหมแค่คำเดียวเลยพอไหม ปืน5กระบอกวันนี้มีตีลุงว่างไหมครับ ถ้าไม่ว่าง ถ้าไม่ว่างผมจะ ขอบคุณครับลุง5คนนะครับลุงพอจะหาได้ไหมครับ
ดีแล้วล่ะ เอางี้ ฮิโรชิ 2M M หนึ่งมันก็เบาไปตีกันซักกันไปแล้วถูกไหม
ครับพี่
แล้วเดี๋ยวไอ้ค่าปรับล้านหนึ่งเนี่ยใส่ไปอีกเป็น 3M
เมื่อกี้เขาบอก
ก็ฮะ
เมื่อกี้ สายฟ้าบอกจะเล่น 15M กับผมอะครับ
ผมไม่ได้พูดนะไหนหลักฐานครับเอาโอเวอร์เลยก็ได้
ก็เมื่อกี้ยังได้ก็เอาสิก็เอาสิ
เอาดิเอาดิเอาดิเอา
ฟ้าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง
15M
15M ก็เยอะแล้วนะพี่
อะไรบอก 5M ก็เยอะแล้วครับ
อ๋อ
คือพี่ต๊อดอะเขามาถามผมว่าจะเดิมพันเพิ่มอีกไหม ผมก็บอกว่า5มันก็เยอะแล้ว
อ้าวงั้นไม่เป็นไรผมกับฮิโรชิคนละ2.5 ล้านก็เป็น5แล้ว แต่อันนี้ผมถามตรงๆฮิโรชิมีผมจะถามคำนี้บ่อยมากมีคนพร้อมปะ มีลุ้นไหมหรือว่าแบบเล่นให้มันจบๆเฉยๆหรือว่าเอาอยู่
ก็ มันก็เล่นได้พี่ผม
ชนะได้ไหมมึงชนะได้ไหม
มันก็พอสู้ได้พี่
ถ้ามึงชนะได้ก็นั่นแหละคนชนะเอา skin แกะไปอันนึง skin แกะนี้ก็2 ล้านกว่านะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
นั่นแหละถ้ามึงบอกว่าไม่ เล่นให้จบเฉยก็ผมจะได้ไม่ใส่ลงไปไงมันเหมือนให้ใส่เขาฟรีแต่ถ้าบอกว่าเรามีมุมสู้ได้หรือยังไง มันต้องมีกำลังเสริมหรืออะไรไหม MD
เอาผมขอเป็น30สล็อตได้ไหมครับ
ไม่ต้องต่อสล็อต
แล้วมันทำให้เราชนะมีลุ้นมีชนะได้ใช่ไหม
คือคนผมครบพี่ต้าคนผมครบ
อะไรนะ ให้ได้แต่ไม่ห้ามสับสล็อตใช่ไหม
ไม่เลย
ตอนแรกเขาก็เสนอมานะ30
ใช่เขาก็บอกผมนะรถเขาจักอะไรเขาไม่รู้เนี่ย
25 คน
พวกผมก็เลยคุยกันแล้วว่าเล่นทั้ง30ก็ได้กำลังมันๆดี
เอาไงดีวะ ไม่เขาขอ30ผมขอเพิ่มเงินได้ไหมล่ะ
ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะตอนนี้มัน5เหรอ
25ขาด5คนอ่ะแต่ห้าม
20เลย
ห้ามเอาคนมี cooldown หรือว่าอะไรเข้านะ ก็ห้าม ก็คือเอาคนที่ไม่มี
ต้องบอกงี้สล็อตพิเศษมันไม่เกี่ยวกับ cooldown
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่ามันมาใส่ชุดเล่นเลยมันไม่ได้เอา
แก๊งเราละตอสจะได้เล่นฝึกแก๊งเราด้วย
เอา25สล็อตเราพอพี่
ไปครับมันก็จะเพิ่มไม่ล่ะ
เอาไหมล่ะจะได้เอาลงแม็ก
30
ไม่ให้ได้แต่ว่าผมขอเพิ่มเงินได้ไหมล่ะไม่
แต่นี่ก็
จะได้เอาลุงมาได้เอาลุงมาลุงมาลุงว่างลุงว่างลุงว่างอาเธอร์
20 M เลย
เวท
เอาเยอะๆนะแต่ถ้า
ไม่แต่ผมรับจบเองผมรับจบผมรักในเซตนี้ผมอยากไม่อยากเสียจริง
30M ไปเลย
วัดเลยไหม
30
ดีกว่าไปเล่นพนัน ไว้ใจพวกมึง
โอเคได้
กูจะได้ทักชวนลุงเลยโทรชวนเลย เวสสุพัฒน์อาเธอร์
ตามผมหน่อยได้ป่ะ
เฮ้ยมึงอะไรอ่ะมันเลื่อนที่อะไร
ขอปืน3ไหวแล้ว
ผมง่วงแล้วเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยว
เอา
นี้ก็ได้พี่
แต่ขอปืน3ได้ไหมครับ คุณขอผมเหรอ
ปืนสามยังไงก็ไหว
ไม่งั้นก็นั่นแหละครับ25เหมือนเดิมถ้าไม่ให้อ่ะ
โอ้โหพี่
ครั้งที่แล้วเราก็ยอม
ไม่ต้องต่อรองเลยตอนอันนี้คือเราคุมเกมอยู่อ่ะอันเนี้ย
พี่อยากคุยกับผมส่วนตัวแล้วนะว่าจะเล่นเกมห้า
จริงนะไอ้เหี้ยแม่งชอบพูดให้ก้มให้ก้มมา
มันเพิ่มแค่5 คนเองมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นหรอกพี่
ก็บอกไปแล้วว่าเพิ่มได้แต่ขอเพิ่มเงินเดิมพันไงครับ คุณได้ไหมล่ะ
เอาเพิ่มได้
เพิ่มกี่ M ครับ
ก็
กินไหวกี่ M
สภาช่วยออกเท่าไหร่
ผมออกได้ตัวเองอ่ะผมกูออกส่วนตัว 20M นะไม่รวมเงินแก๊งกูออกได้ส่วนตัว 20M ไม่รวมเงินแก๊งของกูตั้งหากเลย
เอ้ยของผม
ไว้ใจเซ็ตพวกมึง
ฟังนี่มีใครมั่นใจฮิโรชิจะลงฮิโรชิไหมมึงช่วยมันออกเลย
ของผมอีก5
แล้วก็เอาตังค์ไปเลย
ช่วยเหรอ
พี่อาร์ต
กินเอาไงกินเอาไงน้องมันอยากเล่นเอาไหม
มียอดแล้ว
มั่นใจน้องๆเซตนี้มันไหม
แพ้มันก็เสียแค่นี้
อยู่แล้วพี่
เวทสุพัฒน์ลุงแม็ก
ไม่รู้แล้วแหละไม่รู้แล้วแหละ
ไอ้30สล็อต
ขอจัดคนนึงได้ไหม
เพิ่ม
ไม่
ไม่เหมือนหรอกไม่เหมือนหรอก
แต่คือไม่ต้องไปต่อรองเรื่องปืนอะไร
โอเค
ถ้าเกิดมัน
ก็คือไม่ต้อง
25
โอเคโอเคปืน3ทุกเหมือนเดิม
ใช่ปืน3
โอเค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 
ได้แต่ถ้าเกิดมันจะ
พี่ต๊อดลุงมาหาพี่
ก็
ผมลง 10M ทีโรจีครับ
อ้าวมีคนซีโอชิเพิ่มอีก 10M อ่ะ
ไหนลุงมา
กล้าไหม
ครับ
ได้ครับได้
มาเลยรับมาหมดเลยพี่ต๊อดผม 10M
สล็อตแล้วก็ปืน5กระบอกครับพี่
ไม่ครับมันน้องมันบอกว่าขอ3กระบอกได้ไหมครับ
เท่าเดิมอ่ะคนเพิ่มแล้ว
ให้แล้วเว้ยก็เอาปืนเท่าเดิม
เพิ่มเงินเพื่อ
เมื่อกี้มึงก็บอกอยู่นี่ไง
30สล็อตปืน3กระบอกถ้าเกิดไม่เอาก็เล่น25สล็อต
ไม่แต่คือนี่ผมจะเล่นให้หลังรีนะนี่
ต้องการตอน
คือขออะไรไม่ได้
กินคิดว่าไงกินเล่นได้ไหมปืนแค่2กระบอก
บอกไงว่าถ้ามันเพิ่มปืน5แล้วก็เพิ่ม30เพิ่มเงินให้หน่อยก็นี่ไงก็เพิ่ม
กูเห็นแล้วว่าลุงมาแป๊บนึง
ใส่มา 10M นี่ไง
ว่าไงว่าไงว่าไงไหนลุง
ลุงมาหาพี่ลุง
ไม่เพิ่ม
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดี
แป๊บนึงนะครับลุงสวัสดีครับ
เอาไงถามสล็อต
กินคิดว่าไง
คุยกันไม่ลง
เนี่ย30สล็อต
มะเขือกับจูดี้เขาก็บ่นด้วยครับพี่ต้าเขาก็บอกว่าอยากเล่นเด็กเล่นปืนเยอะบ้างอะไรเงี้ยเขาหาแก๊งเล่นไม่ได้
แก๊งอะแก๊งตอสใส่ใจ
ไม่พวกมึงพร้อมไปกับกูไหมแค่คำเดียวเลยพอไหมปืน5กระบอก
ปืนเยอะอยู่แล้ว
ตอสอยากเล่นยังไงตอสจัดเลยคือ
ก็ไม่แต่เงินเดิมพันเท่าไหร่ผมถามเรื่องเงินเดิมพันก่อนครับเพราะว่ามันใช้ปืน
รวม15ครับรวม15ก็เราบอกว่าถ้า30เราขอเงินเพิ่มเขาใส่
20ได้ไหมครับถ้า20ได้โอเคเลยครับเพราะว่าคนมันก็ตั้ง30คนอ่ะ
มีอีก5ไหมใครยืนดูมีอีก5ไหม
ผมมันเยอะแล้วพี่มันเยอะแล้ว
อาร์ต
ผม
มีสักห้าได้ไหมจะ
มีเป็น20แล้วครับแต่ว่าฮิโรชิพอถ้าสมมติเราชนะเงินเดิมพันต้องให้เขานะไม่งั้น
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
เราไม่ถือว่า
ก็คือ 20M ปืน5กระบอกถูกไหมครับ
ใช่แต่ว่าแต่มีคนอื่นร่วม
ได้ครับแค่สล็อตพิเศษได้ครับก็ตามนั้นก็ได้ครับ
กระบอก 20M 30 สล็อตเลยเหรอ
ครับ
เขาขอ30ผมให้ได้เขาจะไม่ต้องมีข้ออ้างไงครับเวลาแพ้มา
อ๋อไม่เป็นไรเอาให้ชนะก่อนเดี๋ยวค่อยนี่
เราชนะไปแล้วครับพี่เมื่อวานเลยบอกเขาหน่อยครับเมื่อวานนี้เขา
อ๋อเพิ่งชนะเมื่อวานเนาะแต่ก่อนหน้าแพ้
ก้อนไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาบุญเก่ามาพูดกันหรอกเอามา
อ๋อครับ
เอามาทีนี้เอาแล้วสล็อตเล่นเมื่อไหร่แล้วมันจะเข้าออกได้ตอนไหนอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่ามันทันเหรอ
ก็เนี่ยมาทำเรื่อง
ถามพี่เนี่ยเดี๋ยวทำเรื่องเลย
ก็หามาเลยครับอีก5 คนอ่ะ
งั้นถามแล้วฮิโรชิมีเตรียมไว้หรือยังพร้อมหรือยัง
ห้าทุ่มได้ป่ะพี่5 ทุ่ม
พี่ครับเดี๋ยวหาหน้างานครับพี่
เดี๋ยว
เอาหาหน้างาน
ลุงครับลุงคุณตัดร้านไหนครับเฮ้ยครับลุงครับลุงน้องน้องน้องเงียบกันแบบนึงได้ไหมลุงครับสวัสดีครับ
วันนี้
ลุงมานี่นะครับเสียงมาสะท้อน
คุยให้มันมีชั้นเชิงหน่อยไม่ใช่อะไรก็ยอม
เฮ้ยมันจะรีบมันรีบมันจะรีแล้วไอ้เหี้ยลุงครับลุงวันนี้มีตีลุงว่างไหมครับถ้าไม่ว่าง
เพื่อมึงอ่ะ
ถ้าไม่ว่างผมจะขอบคุณครับลุง5 คนนะครับลุงพอจะหาได้ไหมครับ
5 คนโอ้เตรียมไปแล้ว
มีกี่คนครับลุงคนที่มีอาวุธนะลุงคนที่มีอาวุธอะครับ
ก็มีไอตี
โอ้ยเหี้ยตัวก็ไอ้นี่เก่งเก่ง
ไอพัด
มันมี
แล้วกูเป็น5พอดี
ไอ้สล็อตพิเศษเนี่ยมัน
ได้ครับลุงได้ครับ
เข้ามาดับเบิลเฮดใช่ไหม
สวัสดีครับ
มีอาวุธหมดเลยใช่ไหมครับลุง
มีดิก็มึงขึ้นได้มา
อ๋อโอเคครับ
มีปืนใช่ปะ
ไม่ติด
ไอตีมีปืนบวก3ป่ะหรือบวก4อ่ะ
ไม่พอไม่
บอก3ก็เล่นได้บอก3ก็เล่นได้เล่นได้ปะ
ครับพี่หมึก
ครับ
งั้นให้ผมเล่นปืนแทนเลยพี่นะครับ
ใช่พี่หมึกอ่ะ
หมึกไหน
ไม่
หมึกติดกูดาว
มันมึนเว้ย
ไม่มันโยกมาแบบไม่ใส่กูดาวเปลี่ยนเสื้อมาได้เลย
อะไรมึงพูดอะไรกูคุยกับลุงอยู่ว่าไง
มันไม่ติดคูดาวพี่สล็อตพิเศษ
คือเล่นการ
แป๊บนึงนะ
รูปมา
แต่ของลุงครบ5แล้ว
ของลุงคม5แล้วนี่แหละนี่แหละได้ครับลุงได้ครับจัดเลยครับลุง
พี่ตอนนี้พี่อ่าน
เดี๋ยวตามกดแป๊บ
ได้ครับลุงได้ครับผมครับ
พี่ต่อครับพี่
ครับว่าไง
กระสุน18,000คอมแม็ก
รับมาก่อนเลยเดี๋ยวจ่ายเงินเอง
อันนี้ต้องคุยอะไรต่อครับพี่
เอาเบอร์ให้สภาอย่างเล็ก
ให้เราครับให้เรา
มั่นใจในตัวน้องๆเสียง
6465ครับ
ผู้ชนะเป็น skin นะส่วนเงินผมออก2.5 ล้านที่เหลือไปเคลียร์กันไปจำมันเองนะมีของใครบ้าง
ไม่ก็คือต้องมาจ่ายหน้าสภาใช่ไหมครับ20 ล้าน
ถูกต้อง
โอเคครับ
ต้องเคลียร์เลย
ฟ้าเหมือนได้กินเงิน
กี่ไฟนะครับ
กี่ห้าไฟ
6ได้ไหมครับ
5 ไฟ 20M
6ไหม
สูตรไม่โดนปรับ
6ได้6ได้ครับ6ไฟได้ครับ
6 ไฟ20 ล้านแล้วถ้ามันเสมออ่ะ
มันไม่มีนะ
ไม่เสมอหรอกพี่
ใครซื้ออะไรอะไม่ให้เกียรติเลยเมื่อกี้
โอเคโอเค
ไม่มึงก็พูดดิว่ามึงโดนเมื่อวาน
โอเคครับพี่ต้าจบแล้วใช่ไหมครับ
1M นะครับการ
เมื่อวานโดนปรับ 1M นะครับโดนซูดเงิน
อ้าวพี่อ้วนปรับ 1M แบนซื้อ
ยังไม่มีใครมาให้เงินอะไรเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ
มีเมื่อกี้ได้ยินอยู่
มีอะไรยังไม่มีเลยครับ
สถานการณ์มันต่างกันนะครับพี่วัน
ยกซดยกซด
ยกซดยังไม่ทันทำอะไรเลยยกซดงง
สวยครับสวยสวย
เมื่อกี้นะ
หมึกน่าจะแทนเฮียโอกิเฮียโอกิไม่อยู่
มันน่าจะหอมนะ
เฮ้ยเฮียไม่อยู่ใช่ไหมถ้าเฮียไม่อยู่จะได้นี่
พี่วันผมผิดอะไรนี่พี่วัน
มาแทนเฮียได้นะพี่
ได้
ผมบอกว่ากินเงินมันหอม
ได้
แล้วผมโดนโอเคพี่ต้าอันนี้เรียบร้อยไหมครับพี่ผมจะได้
ครับ
สภายังเบอร์ให้สภา
4 6 5ไงพี่
ครับ
6 4 6 5ไปเลยไปหาคน
กิ
ไม่รอนะผมไม่รอนะ
ครับสวัสดีครับ
เออลุงมาครบนะลุงมาครบเลยห้าคน เวสสุพัฒน์อาเธอร์
พี่เขือมาดิ
ตีแม็ก
เอสสุทัศน์สุพัฒน์
อาเธอร์
ลุงแม็กอาติห้าคนถูกไหม
ใช่
แล้วปืนห้าคนเราจะเอาใครบ้าง
เซตเดิมนิกกี้บวกอีกสองคน
เป็นโอโซนกับใคร
โอโซนเพิ่มคนหนึ่งแล้วก็ใจหนึ่งอยากได้หมึกนะแทนเฮียเอ้ย
ต่อต้องติดต่อหมึกด่วน
แล้วเฮียล่ะเฮีย
จะให้เฮียเล่นไหมผม
ไม่เลยเฮียอยู่ไหมล่ะถ้าเฮียอยู่ก็เล่น
ผมโตตามเลย
เออเล่นได้เล่นได้ถ้าเฮียไม่ว่างก็มันนี่แหละมันติดตรงนี้แหละ
ได้พี่ได้
คือมันต้องด่วนอ่ะเพราะไม่งั้น
ใช่
มันจะเล่น story แล้วถ้าหลังห้า
เราโดนบีบเอง
ครับพี่ครับ
อย่างที่บอกอันนี้ก็คือเกิดลุงแม็กไม่มาคิดว่าเราไม่ต้องตามน้ำมันเลยอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้เข้าใจแหละลุงแม็กมาก็อยากให้มันมี story มันจะได้ใหญ่
มานั่นแหละตามนั้นแหละแล้ว 20M 20M ก็คือเงินไอ้นี่ใช่ไหมเงินเดิมพันใช่ไหม 20M ก็คือสภาไม่ช่วยออกไม่รวมสภาไหมหรือรวม
สภา 2.5 เองที่เหลือเงินส่วนตัวหมดก็เท่ากับ
โอ้โหเฮียโอเคเข้าใจละ get ละเออมือหลังลีหลังลีครับ
ต้องเอามา cap บัตรครับต้องเอามา cap บัตร
งั้นหลังลีนะครับพี่
ใช่เดี๋ยวสภามารอ
โอเค
เขาว่ายังไงบ้างครับพี่เมื่อกี้เขามาพูดอะไรครับ
เขาห้าคนต้องส่งรายชื่อไหมเราเลยบอกต้องเอามา cap บัตร
อ๋อห้าคนต้องส่งรายชื่อ
ของเราเหมือนกันนะต้องเอามาให้ cap บัตรเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวครับพี่
สมมติว่าเนี่ยอันนี้เราหาคนใช่ไหมแล้วเราเข้ามาปุ๊บอะเราจะเริ่มประมาณกี่โมงครับพี่ต้า
30 นาทีหลังประเทศลีครับ
5 ครึ่งเนาะใช่ไหม
โอเคครับ
โดยประมาณว่าไม่รู้ว่า30 นาทีมันกี่โมงอะ
ถ้าเกิดเซิร์ฟเปิด
เซิร์ฟเปิดเร็วหรือช้า
เออตามเวลาแหละตามเวลามันเปิดอะหลังเวลามันเปิดปุ๊บแล้วก็นับต่อจากนั้นเลย
ครึ่งชั่วโมง
จะหาคนก่อนโอเค
ก็คือคนที่จะมาเข้า5คนต้องเอามาสภาแล้วก็ให้สภา cap
บัตร
โอเคครับได้ครับ
แล้วไอ้เรื่อง cooldown ยังไงพี่เอาคนกด cooldown ได้ไหมหรือไง
มันได้หมดเลยมันได้หมดเลยเนี่ย
มันไม่ cooldown แล้วมันไม่ได้เข้า
ไม่เผื่อมันอย่างนี้พี่เผื่อมันมีอ๋อได้ตามนั้นก็ได้พี่อ๋ออย่างนั้นต้องเอาคนในตี้ลุงคนหนึ่งเข้าสล็อตแบบ
ถูกต้องครับใช่ผมคิดในหัวอยู่แล้วอันนั้นน่ะหลังเรีย
นั้นเอาเฮียอมมือด่วนเลยหลังรีแต่ของเฮียโอกิยังไงต้องถามคอยที
ไม่น่ามาเพราะเฮียแกบอกว่าแกก่อนผมขึ้น stream แกบอกว่าแกทะเลาะกับเมีย
โอเคเพราะถ้าเกิดตามเฮียโอกิไม่ได้ก็ไม่ต้องตามน้องแล้วเดี๋ยวให้หมึกมาเล่นปืนให้
นั่นแหละเหนื่อยเนาะวันพันเกิดเรื่อง
ไม่เป็นไร
โคตรปวดหัว
ครับเดี๋ยวช่วยคิดให้ตอนเล่นอย่างเดียวเลย
แค่5 คนมาเฮ้ยไอ้เหี้ยเฉพาะแบบไม่มี5 คนแม่งยังไม่ไหวเลย
ใช่
พี่ตอนเฮียเขาไม่ว่างแต่ว่า
โอเค
เขาบอกว่าบอกให้พี่
สับคน
ที่ไหนก็ได้ให้เอาปืนเขาไปเล่นก่อน
โอ้โห ไอ้เฮียไม่เอา20 ล้านไม่เอาไม่เอา
ใช่เขาบอกผมมา
เฮียแกออกเงินให้ไหมล่ะถามนิดนึงว่ะ
ต้องถามว่าค่าโอนเท่าไหร่พี่แก
เออเดี๋ยวถามตาตาก่อน
ถามเลย
เฮียเอ้ย อ่ะพี่ต้าครับ
เจอหมวกควีนกูไป20,000
สมมติว่าเมื่อกี้ครับถ้าเฮียไม่ว่างแล้วผมจะแบบเอาปืนเฮียมาอย่างเงี้ยครับโดนเกมอะครับ
มันโหค่า trade ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ
ถ้าลองคิดให้หน่อยครับพี่
โหคิดค่า trade มันน่าจะคุยกันหลัก10 20 ล้านเลยนะ
ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าผมบอกอย่างนี้ดีกว่า
ครับพี่อ้อนครับ
คือไอ trade อะ trade ได้แน่นอนแหละแต่ถ้า
ครับพี่
trade ตอนเนี้ยไม่ได้แน่นอน
โอเคครับได้ครับรู้เรื่องครับพี่โอเคตาม
มันคือมัน trade ได้เฉพาะซื้อขายอ่ะ
ใช่ใช่
มันไม่มันอย่างนั้นมีปัญหาแน่นอนครับแล้วผมไป trade
เข้าใจครับ
ว่าเรามีจ่ายจะ10 20 ล้านก็จ่ายได้แต่
ใช่ใช่
มันต้องมีสลิปการซื้อขายเลยมันเยอะนะ
มันต้องซื้อขายอย่างเดียวไม่ยืมไม่ได้เหรอพี่
มันสามารถซื้อขายได้มันไม่ได้สามารถยืม
อ๋องั้นไอ เบิร์ดงั้นผม
เดี๋ยวลองปรึกษาหลังบ้านดูมากกว่า
ได้ครับครับครับ
ครับ
แต่ผมว่าเป็นค่า trade ดีกว่านะครับเพราะว่ากลัวมันซื้อจริงไม่จริงไงครับพี่
ใช่ถึงบอกไงว่ามันค่า trade มีอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมีสลิปด้วยไงว่าเราซื้อกันหรือเปล่า
โอเคครับ
ครับ
ครับพี่
คนนี้พี่สาวเหรอครับ น้องสาวแล้วพี่
trade ปืนเฮียกับพี่ต้าแบบ
เป็นน้องพี่ซันนี่
เปิดให้มันได้ยินเลยแหละเปิดให้แม่งได้ยินเลยแหละ
น้องชายคนเล็ก
พี่ซันนี่เป็นพี่สูตร
ไอ้แซ่เอ้า
ตอนแรกเขาบอกผมว่าให้พี่
เธอเอารถไปเก็บดิ
โทรหาพี่คิงแล้วก็เอาวิธีเอาปืนไปให้ได้เขาบอก
เอ้ยไปดิไปเก็บดิเธอ กูเรียกเธอหลายรอบแล้วนะอี ฮัลโหลอยู่ไหมนี่ประเทศจะรีอยู่แล้ว
ไปไหนไปไหน
เก็บรถดิ
แล้วเขาบอก10 กว่ามัน
ประเทศมันจะรีหลังถอยหลังเอา เก็บ เข้าไปข้างหน้า เก็บ เจอกันหลัง